สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้มาที่วัดใหญ่ชัยมงคล พาเด็กมาไหว้พระกันครับ นี่ อันนี้ก็ถึงวัดแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระกันก่อนนะครับ
นี่ถอดรองเท้ากับพี่
น้องพิมพ์ถอดรองเท้าด้วยครับ
มาทางนี้มานี่
ไปครับไปไหว้พระกัน อืม ใช่ครับ นี่เรามากันเยอะเลยไปไหว้พระกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราไหว้พระกันเสร็จนะคะ เราก็จะมาอ่าขึ้นบันไดไหว้พระกันนะครับ นี่เป็นบันไดชันๆสูงๆแบบนี้ นะครับ ไปค่ะ เดินไปค่ะ นี่ด้านนอกก็จะมีพระนะคะ พระองค์เล็กๆลายล้อมอยู่ นี่นะคะ อ่ะโอเค เด็กเขาพยายามจะขึ้นไป อ่ะขึ้นไปครับ เดินขึ้นได้ เนาะ เดินขึ้นไปได้เลย น้องพิมพ์ไหวไหมลูก
ไหนครับ
ไหวครับ
เก่งครับเก่ง
น้องพิมพ์โอเคเนาะ
เออยี่โต๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงมา
นี่ อันนี้คือด้านบนนะครับ ด้านบนเจดีย์ใหญ่ๆที่เรามองเห็นกันข้างนอกเนาะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูป นะคะ ปางสมาธิ สวยงาม หอบหน่อย หอบนิดนึง พอมาถึงจุดนี้ ส่วนใหญ่เขาก็ จะหย่อนเหรียญลงไปตรงนี้นะคะ ตรงสะดือเจดีย์ตรงนี้นะ นี่ อันนี้คือด้านบน
โอ้โหน้องพิมพ์ลงเลย
โอ้โห ของน้องพิมพ์โยนลงเหรอลูก
น้องพิมพ์ลงด้วย น้องพิมพ์ลงด้วยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ น้องพิมพ์โยนลง
ลงเลยน้องพิมพ์เก่งจังเลย
หย่อนเหรียญลงด้วย พี่ภูมิเป็นไงครับ ตื่นเต้นไหม เหนื่อยไหม
น้องพิมพ์เก่งจังเลยลงเลยนะลูก
ของพี่ก็ลง โอเค เก่งมากเลย
น้องพีมกับย่าหอดลงเฉยเลย
ครับครับ
เก่งยังเลย
เก่งโอเคไหมลูกของน้องพิมพ์ลงเหรอลูก
โอเคน้องพีมลงเก่งจังเลยครับ
ครับ
เฮ้
<laughs> เก่งมากเย่ครับเก่งลูก
เย้เย้ ภูมิภูมิ
ขาลงนะครับด้านข้างจะมีบันไดแบบเนี้ยขึ้นมาทางนี้ ไป ขึ้นไปโอ้พี่ภูมิกับน้องพิมพ์ขึ้นไปแล้วนู่น
ไม่มีอะไรครับ
ถึงนู่นแล้ว ก็ขึ้นมาดูวิวไงลูก
ที่ระบายน้ำที่ระบายน้ำตรงนี้เลย
เป็นที่ระบายน้ำเป็นจุดพักชมวิวอีกอย่างหนึ่งปะเดินไปได้ปะ ไปครับ
ห้ามขึ้น
ห้ามเหยียบขึ้นเขาเป็นไฟส่องลูก ตรงนี้เป็นไฟแล้วเขาเขียนป้ายเอาไว้ห้ามขึ้น เนี่ยเราก็เดินลัดเลาะเจดีย์ได้ลูก ดูเมืองอยุธยาได้ นี่ พ่อครับเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ครับ พอเรามาอยู่ตรงนี้วันนี้อากาศดีมากนะคะฝนตกนะครับพี่คุณยายอุ้มหน่อย นี่ จะมองเห็นภาพวิวด้านล่างสวยนะครับเนี่ย รอบเมืองเอจะมองเห็น ความสวยงามของวัดใหญ่ชัยมงคลด้านบนนะครับสวยมากเลย อันนี้คุณย่าคุณยายเราโอเคอันนี้ก็เป็นป้อมอีกอันหนึ่งนะ ป้อมเจดีย์ นี่ครับสวยด้านล่างก็จะสวยนะมองจากบนไปก็จะสูงนิดนึงเนี่ยมีพระ อันนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับนี่ สวยงาม
นะมาพ่ออุ้มพี่ภูมิดูหน่อย
อ้าวคราวนี้อุ้มพี่ภูมิดูหน่อยครับ
อ่าไม่เอาก็เดินมา
มาไม่เอาก็เดินไปครับ
ขี้กลัวพี่ภูมินะ
นี่เป็นการเดินรอบนี่อีกมุมหนึ่งนี่ นี่ <laughs> วันนี้อากาศไม่ร้อนหลังจากฝนตกอากาศดีมากเราก็เลยสามารถที่จะเดินต่อไปได้เนาะ ถ้าอากาศร้อนมันก็จะเหนื่อยๆหน่อยนี่ เห็นมุมเมืองของอยุธยาด้วย นี่ค่ะป่าเดินค่ะ เดินค่ะคุณลูกค่ะ นี่ อันนี้
เห็นไหม เจดีย์สูงเลยเห็นไหมสูง
เรามาผิดหรือเปล่าเราควรจะวนไปทางนู้น เออ เราวนผิดเจดีย์นะเนี่ย เราเดินวนมาทางนี้ผิดนะ น้องพิมพ์อย่าดื้อสิครับ
เดี๋ยวที่ตกไหน
ไป เนาะ อันนี้ก็จะเป็นขาลง อันนี้ก็เป็นพี่ๆนักท่องเที่ยวเขาเนาะ อ้าว ดูเด็กๆลง เดี๋ยวคุณแม่ช่วยคุณพ่อดูเด็กๆก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นขาลง เป็นไงบ้างพี่ภูมิ เหนื่อยเท่าขาขึ้นไหมลูก
ใช่ป่ะลูกศรนั้นนะเขาชี้ไปตรงนี้
อ๋อ ค่อยๆลง ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ เพราะเรามากับเด็กๆ อันนี้เป็นขาลง
ทำไมเขียวขนาด
เสียว <laughs> การที่เราจะได้ชมอะไรสวยๆอยู่ด้านบนน่ะ เราก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยหน่อยลูก คราวนี้เราเดินวนถูกแล้วเนาะ ใช่ เราจะเดินรอบๆวัดด้านล่างนี้นะครับ นี่ เดินไป ไหว้พระไปด้วยสิลูก <laughs> โอ้ย ตอนนี้ยิ่งสวยพ่อนี่ยืนตรงนี้ก็ได้นี่ โอ้โห มองดูภาพนี้แล้วสวยดีเนาะ
พิมพ์ พูมาพูมาพิมพ์
พี่ภูมิน้องพิมพ์ถ่ายรูปครับ ถ่ายถ่ายวิดีโอกันครับเนี่ย สนุกไหมลูก ดูภาพข้างหลังหนูน่ะ เป็นภาพอ่า วัดเป็นพระ ยืนลายล้อมกันน่ะ สวยมากเลยลูก เห็นอะไรกันครับเด็กๆ
พึ่ง
พึ่ง พึ่งเขามาขนมะม่วงไปกินเหรอ
ใช่
พ่อครับ ระวังหลังด้วยครับพ่อ อันนี้เขามาดูผึ้งกันเด็กๆเขามาดูผึ้งกัน
ปวดเยี่ยว
ผึ้งเขามาเอามะม่วงไปกิน นี่นะครับ ภาพบรรยากาศความสวยงามด้านล่าง อันนี้เนี่ยที่เราขึ้นไปเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้เห็นไหม เมื่อกี้ที่เราเดินเมื่อกี้นี้น่ะ ใช่ แล้วก็มาเดินด้านล่างกัน
เฮ้ย
วัดพระนันเชิง
ใช่
มาเที่ยวที่วัดพระนันเชิงนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่
ว่ามันแล้วมันจะมีอะไรบ้างค่ะ
มีมีไหว้พระครับ แล้วก็มีปลาครับ
หรอพี่อยากให้อาหารปลาพอดีเลย
ใช่ใช่ครับ เรามาไหว้พระแล้วเราก็จะให้อาหารปลากันครับ ระวังรถด้วยนะครับ นี่ไงทางเข้านี่ ไปครับ นี่เราหลังจากที่เราไหว้พระ จุดเทียนด้านล่างนะครับ เราก็จะไปไหว้พระหลวงพ่อโตด้านบนกันนะครับ ไปครับ
ทุกท่านต้องผ่านจุดคัดกรอง ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้
อันนี้นะครับเราก็จะมาปิด
ให้ใช้สมาร์ทโฟนสแกน
ปิดทองกันนะคะปิดแผ่นทองกันนะลูกนะ
เพื่อเช็คอิน
ไปครับไปครับไปปิดแผ่นทองกัน
สาม
เป็นไงคุณยายไปปิดแผ่นทองกันครับนี
น้ำยาล้างมือหรือน้ำสะอาด
่
สี่
ปิดแผ่นทองกันนะครับ
อนามัยตลอดเวลา
ใช่ไม่เป็นไรลูกเอาไปติดที่ฐานพระเลยลูกของพี่ภูมิเป็นไงมั่ง
ที่แออัด
นี่
อ่ะของน้องพีมเอาไปติดเนี่ยเอาแผ่นทองไปติดที่ฐานพระ <laughs>
กันไม่
แผ่นทอง
พ่อ ของเขาเขาก็ใส่กางเกงเอาไว้นะครับเนี่ยดูสิ
เอ้ยป้า
ที่พื้นยกเว้นแต่มีผ้ารอง
อ่ะติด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 ที่ฐานพระโอเค
ต่อไปประตูด้านหลังวิหารหลวงพ่อโตเดินตามเดินลูกศรที่พื้น
นี่ครับเรามา มาทันไหว้หลวงพ่อโตทันทีนะครับ
จะมีสองประตู
บุญบารมีอันยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อโตนะครับ
อยู่ด้านหลังนะครับ สามารถเดินออกไปถึงด้านหลังจะไปยูเทิร์น
ได้กลับมากราบสักการะแล้ว นะครับ
เดินชมระเบียงไม้สักทอง
ยาย
ป่าสักไหลมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาเป็น
หลวงพ่อโตอันยิ่งใหญ่นะครับแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
วังน้ำวนสามเหลี่ยมของแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านหลังวัดพนมเชิง
ทำอะไรลูกน้องพิมพ์ทำอะไรครับจะไปไหน
ไปให้อาหารปลา
ไปให้อาหารปลาปะปะเราไปดูกัน แล้ววันนี้เรามาให้อาหารปลาที่วัด พนัญเชิง
แม่รอด้วย
รอด้วยปะเดินไปเดินไปโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูซิดูซิ
แม่มีปลา
ไปทางโน้นไปทางโน้น
ไปทางนู้นดีกว่า อาหารปลาทางนู้นเยอะดี
โอ้โหปลาเยอะแยะเลย
ดูซิดูซิน่ะ
ดีกว่าฝั่งนี้
ดูอันนี้คนให้อาหารปลานะครับ นี่ขอมองจากจุดนี้ไปนะครับนี่
มีสีเขียว่สีแดง
นี เนี่ยมีปลานะครับ
สีอะไรเนี่ยแม่
ก็มีจุดให้บริการ
สีอะไรอ่ะ
เป็นป่าเขต
ไหน
อันนี้นะเป็นเขตอภัยทาน
เขียว
เขตอภัยทานแล้วป่ามันคือแม่น้ำไง
เขียวเข้มอันนี้เขียวเข้มอันนี้เขียวอ่อน
ปลาเขาก็จะไม่ไปไหน ใช่ อันนี้ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะมันเป็นปลาธรรมชาติแต่แต่เขาจะอยู่ให้คนเลี้ยง คือเขาจะไม่ไปไหน
ไปดูเนี่ยอะไร
ถึงทางลงแล้วครับ ไปยายดูแลด้วยหนึ่งคน นี่ทำบุญทำทานให้อาหารปลาเขาบอก นี่วันนี้เรามาทำบุญกันโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ <laughs> เรือก็ค่อนข้างจะลำบากนี่ นี่จะเป็นปลาสวาย โอเค ครับ ยายอย่าให้เยอะนะเขาดีดน้ำใส่ยายนะ
ก็โยนไปไกลๆหน่อย
ให้ทีละเยอะเอาโยนลงไปเลยมันไม่หมดนานหมด โอเคให้เลยครับพี่ภูมิเป็นไงลูก
ให้เยอะมาก
นี่
ทีละคำค่ะ
เลย
ไปฝั่งนี้ด้วยสิพี่ภูมิมาฝั่งนี้ด้วย
ตัวนี้มันไม่
นี่ไง
ดู
ปลาเจ้าเลี้ยงเหรอ
ปลาเป็นเขตอภัยทาน
พ่อขอหน่อยสิ
ปลาสวาย นี
เบิ่งลานเลย่นะยะเอ้ย จับลานเลยได้
คุณคุณยายก็จับเอาไว้นะครับกลัวตก
ขนมกินเลย
ครับ นี่มาดูตรงเนี้ยข้างนอกเนี่ยจะเป็นไกลๆอ่ะ
เออ
โอ้อันนี้เป็นเรือสินค้าลากมาเขาเขาลากทรายมาหรือเปล่าเนี่ยลูกเป็นเรือทราย ลากทรายมานะครับนี่ เด็กบ้านนอกไม่เคยเห็นเรือ อ่ะดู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  ดูได้เลยครับ นี่
มันบ่ได้เมือง
คือมันมีเยอะมากอะลูก นี่มันมีแต่ปลา นี่ด้วยนี่นี่นี่หย่อนลงไปหย่อนลงไป
เอาดินเอาดินยะเรือทาง
ดูสิดูดิดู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 ตัวใหญ่มากเลย
เรือเรือ
เรือเขาขนทรายมาจากภาคเหนือ เรือนะมันสูงมากเลยนะ เวลาที่มันไม่มีทรายมันจะขึ้นไปข้างบนสูงมากเลย อันนี้มันหนักมันอยู่ใต้ใต้น้ำอืม
ร้านกับเรา
ไม่ มันเป็นเขตอภัยทาน มันมันก็ไม่ไปไหน ถ้ามันไปที่อื่นนะเขาก็จับมันกิน มันก็จะอยู่แถวเนี้ยรอกินอาหาร เขาเคยอยู่ตรงนี้
เราก็โต๊ะเลยเลย
นี่
เรือ
เขาก็ต่อกันมาไง เขาลงทุนลากใส่น้ำแค่อันเดียวเนี้ยเพราะน้ำมันไหลมาจากภาคเหนือเนี่ยเขาลอันนี้เขาเรียกขาล่อง อันนี้เขาเรียกเรือขาล่องลงมาจากภาคเหนือ
มันกระเด็นนะแต่ยังฮุบไม่ได้
เขามีเขามีอะไรเขาก็จะขนมาในเรือเนี่ยแหละ เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วเขาก็จะยาวไปแบบเนี้ย
โอ้โหหมุนแล้วเรืออะไรโลก
ข้างล่างเขาน่ะจะลึกมากเลยนะเรือน่ะ ขาดูดูดูเวลาขาขึ้น เรือที่มันขึ้นไปแบบเนี้ย ขาขึ้นนะจะลึกมากเลย
มันจะตกมันจะตก
นี่
ดูดูเต้นไม่ได้มันแดดมันแดด
ไม่เป็นไร ดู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 เทแล้วนี่
รอเห็นบอกฟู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  มันจะดูฟู มาให้มาให้
ดูสิปลาน่ะลูก ดูปลาน่ะลูก ว้าว สนุกมากเลย ดูสิดูสิ ดูสิโพมโพมโพมดูสิ ของเขาว่าสามร้อยไง
เท้าเท้าจะหลุด
ดูสิครับ ดูสิ เออ นี่ ดูนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ เนี่ย นี่ นี่
เห็นไหมเห็นไหมอาจารย์ลง
เห็นไหมเห็นไหม ดูสิ ดูสิ เขาเทลงให้ ดูสิ ดูสิ ดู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 แบบนี้เขาก็เทลงเลยครับ เนี่ย เทลงไปเลย
พี่ยังไม่ได้ค่ะ
นี่
พี่พอน่ะ พอน่ะ
ภูมิระวังตกเด้อภูมิเด้อ โอ้มันสะบัดใส่พิมพ์แล้วนั่น
พี่
พิมพ์ เห็นไหมลูก เห็นไหม ดูทางนี้ ดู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  ดูภูมิด้วยนะ ไปใกล้ไม่ได้เลย ว้าว ว้าว นี่ ความสุขของเขานะครับ
ตรงนี้ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ก็วางสิ วางสิ วางสิลูก ตรงไหนไม่ได้กิน สนุกไหมครับ สนุก อืม <laughs> นี่ ปรากฏทาง ปรากฏแก้ว
พอน้อยไหม
วันนี้มาไหว้มาไหว้พระที่วัดมงคลบพิตรนะครับ
พอน้อยน้อย ไหม
เป็นไงครับพี่ภูมิ
นี่ครับอันสีทอง
ที่นี่คือวัดมงคลบพิตรนะครับลูก
นี่ครับ
ครับ
อันสีทองอ่ะพี่ไม่น่าทำแบบนั้นเลยไม่น่าถือเลยแค่แกะออกแล้วก็ปั๊มเลย
อ๋อเขาเรียกว่าเปลเออทองคำเปลวลูก
ไม่น่าเลย ใช่ ไม่น่าเลยพี่ปั๊มได้แล้ว
ใช่ อ๋อ พี่ภูมิทำได้ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอเค เอาไหว้พระหน่อยลูกอ่ะ ไหว้พระครับครับ ครับ ที่วัดมงคลบพิตรนะครับ สวัสดีครับ น้องพิมพ์ วันนี้เรามาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ ใช่ เราจะเดินไปเที่ยวกันเนี่ย อันนี้เป็นเมืองเก่า โอ้โห สวยมากเลย เนี่ย ขนาดตอนนี้เนาะ เราเห็นความยิ่งใหญ่ความอลังการความสวยงามอย่างขนาดนี้ ตอนที่ เขาแบบ ยังสมบูรณ์ยังตอนสมัยเก่าสมัยก่อน มันจะสวยขนาดไหนเนาะ เนี่ยพี่ภูมิเขานำเที่ยวเองเลยนะครับ เนี่ย
เขียน
ไม่ควร ทิ้งขยะไม่ขีดเขียน ไม่นั่ง ไม่เอาหินกลับบ้าน นะครับ อันนี้ นี่ ไปนี่เป็นทางเดิน เดินลัดเลาะเข้ามานะครับ ดูความยิ่งใหญ่สวยงามนะ นี่วัดมงคลบพิตร ว้าว สวยมากเลยเราเดินไปกันนะครับ เนี่ย วัดมงคลบพิตรสวยงามมากเลย นี่ อุทยานประวัติศาสตร์ของเรา นะครับ เป็นมรดกโลกนะครับเนี่ย มีเจดีย์สามอัน เนาะเราก็ไม่ค่อยได้เรียนประวัติศาสตร์มาเราก็ไม่ค่อยแน่ใจ
แม่จะคนนี้อ่ะ
เราจะเรียกถูกไหมเขาไม่ให้เดินขึ้นไปครับ ตรงเนี้ยเขามีทางให้เดินเขาก็ให้เดินตามทางไปเนี่ย
คนนี้
เนี่ยห้ามนั่งและปีนป่ายครับเนี่ย เขามีป้ายเขียนไว้บอกชัดเจนเลยนะครับ เนี่ย น้องพิมพ์ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับระวังลื่นนะลูกนะ น้องก็ยิ่งสวยงามนะครับ นี่ดูความยิ่งใหญ่ <laughs> น้องพิมพ์เห็นอะไรลูก น้องพิมพ์ครับน้องพิมพ์เห็นอะไรลูกใบไม้เหรอป่ะเดินครับ โอเคเดินต่อไปนะครับนี่น้องพิมพ์เขาได้ใบไม้ เดินต่อไปนะครับ วันนี้อากาศดีหน่อยร่มรื่นนิดนึงนี่เด็กก็เดินสบายคนแก่ก็เดินสบาย
ห้ามปีน
ค่าเข้าบริการค่าเยี่ยมชมสำหรับอ่าอันนั้นนะครับวันนี้นะครับก็
พี่มาเบิ่งของการกระบายอย่าง
ผู้ใหญ่นะครับก็สิบบาทเองนะครับที่เข้ามาเนาะส่วนชาวต่างชาติก็ห้าสิบบาท นะครับค่าบริการ นี่ตรงนี้ร่มรื่นดีนะครับสวยดีนะครับก็มีคนทำความสะอาดเนาะ มีคนกวาดใบไม้ เนาะเราก็เดินมาเรื่อยๆลัดเลาะมาเรื่อยๆชมประวัติศาสตร์ความสวยงามของไทยเรานะครับ